สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะมาคุยเรื่องบอนสีนะคะ ว่าราคาตกจริงหรือนะคะ เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยได้ไปเดินดูตลาดต่างๆมานะคะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ แล้ววันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะมาคุยให้ฟังกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจแม่เป่ง <laughs> กดติดตามเพจแม่เปล่งล้านวิวนะคะ ที่ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ เพื่อที่จะไปสอบถามนะคะ ข้อมูลนะคะ ติดต่อพูดคุยกันได้ที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ ที่ YouTube ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ เกี่ยวกับราคาบอนสีตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง จากที่ดูๆแล้วนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็ปลูกบอนสีมานานมากๆเลย 30 ปีได้เลยนะคะ และราคาบอนสีแหละจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นราคาเนี้ยมาตลอดนะคะ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งเมื่อไม่ประมาณสัก เดือนปีที่แล้วเนี่ยประมาณพฤศจิกาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงเพราะว่ากระแสแรงค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบอนสีเนี่ยราคาเขาก็จะคงเดิมของเขาโดยปกติแล้วนะคะ ซึ่ง อย่างพวกอย่างเรายกตัวอย่างชายชลนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็ประมาณ100 200หรือ500ถึง1,000นะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แต่ช่วงเนี้ยอย่างต้นเบบีเนี่ยก็ขายกันประมาณ300 350ประมาณนี้ค่ะไม่แพงไปกว่านั้นนะคะ แต่ต้นแม่ต้นใหญ่ๆอ่ะราคาเขาก็จะสูงขึ้นไปนะคะ ตัวต่อไปนะคะที่เราเห็นนะคะ ราคาก็เหมือนเดิมก็คือจุลพลนั่นเองนะคะ จุลพลเนี่ยจริงๆเบบีเนี่ยไม่ต้องเบบีมากนะคะ ก็200 250 ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าช่วงที่มีกระแสนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 1,000 2,000 1,800 นะคะ แต่ตอนนี้ราคาเขาก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็ประมาณ200 250 300 ประมาณนี้ค่ะ อย่างเบบีของจุลพลนะคะ และหลวงราชเสน่หาเนี่ยเมื่อช่วงกระแสแรงๆนะคะ หลวงราชเสน่หาช่วงกระแสแรงๆเนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งเห็นต้นละ 1,800 เลยนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ย100 กว่าบาทค่ะ ปกติแล้วเบบีเนี่ยประมาณ150 170 อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า200ถ้าใหญ่หน่อยนะคะ ราคาเขาก็จะเหมือนเมื่อสมัยก่อนเลย สมัยนานมากมาแล้วนะคะ แต่เริ่มต้นที่เขา มาใหม่ๆเนี่ยต้นไม่ถึง100 บาทนะคะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า200หรือว่า100กว่าบาทนะคะสำหรับหลวงราชเสน่หานะคะ พญาไกรสรสีหราชนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยราคาเขาก็จะประมาณ 300-400 นะคะ ต้นเบบีใหญ่ๆนะคะ แต่มาช่วงที่บูมเนี่ยก็ประมาณ 2-3 พันเลยนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยไม่ใช่เบบีเราขายกันประมาณแค่650เองนะคะ แต่ว่าตามเพจต่างๆเห็นขายยังขาย 2,000 กันอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจนะ ลองไปติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งดูนะคะ ที่ Facebook ค่ะ เราจะมีจำหน่ายบ้างนะคะ แต่เราไม่มีไม่เยอะค่ะ นะคะ ตัวต่อไปนะคะ คือ ไกรทองประเสริฐเนี่ยไกรทองประเสริฐเนี่ยช่วงที่ไม่ดังนะคะ ก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะ พอมาดังๆเนี่ยเล่นกันประมาณ 1,500 เชียวนะคะ พอมาตอนหลังเนี่ย ราคาก็ลดลงมาที่เห็นขายกันนะตัวต้นละ300ก็มี กัดสีแล้วนะคะ300 600อย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะราคาจะไม่แพงมากเลยนะคะ จะไม่แพงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้ดูตัวต่อไปที่ราคานิ่งนะคะสำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือตับรามเกียรติ์นั่นเองนะคะ ตับรามเกียรติ์จะที่ราคา drop ลงมาเยอะก็คือจะหนุมานอมพลับพลาแล้วก็หนุมานเข้าเฝ้านะคะ แต่ว่าอย่างเช่นหนุมานหักด่านหรือว่า หนุมานครองเมืองอะไรแบบนี้ค่ะ ราคาเขานะคะก็จะไม่ลงมากนะคะ อย่างเบบีเนี่ยก็500ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดหนุมานเข้าเฝ้าแบบเนี้ยหนุมานอมพลับพลาหนุมานเข้าเฝ้าจำพวกนี้นะคะ ต้น baby เนี่ย200 300ก็ได้แล้วนะคะ แต่ไม่ baby มากนะคะ ก็โตแล้วค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะว่าราคาบอนสีเนี่ยเขาจะ ไม่ลดลงเหมือน ที่กระแสต่างๆนะคะ คือราคาเขาก็อยู่คงเดิมอะค่ะ ช่วงกระแสเนี่ยตั้งแต่สิงหาเนี่ยราคามันสูง เพราะว่าคนมาปั่นราคากันบ้าง แล้วก็มาอัปเดตราคากันบ้างนะคะ แต่ว่าสรุปโดยรวมๆแล้วเนี่ย บอนสีเนี่ยราคาเขาจะประมาณนี้อยู่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่ามี รายละเอียดต่างๆ ถ้าเกิดฟาร์มคุณแม่เปล่งไปเจอที่สวนอะไรต่างๆ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะเอามาให้ชมกันใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวนะคะ ใน YouTube ด้วยนะคะ เราจะพบกันทุกวันนะคะ 4:30 น.นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอนสวยๆทุกวันนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งมีบอนเยอะมากนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้โชว์เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้บอนสีแบ่งปันก็ไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี2ครั้งเลยวันนี้